สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ทีมน้าชัยนะครับ ทีมงานน้าชัยนะครับผม เร่งเอาเอาดินเข้าพี่น้องเอาดินเข้าปรับพื้นที่เตรียมเทปูนนะครับผม นะครับ เตรียมเทปูนพี่น้องนะครับเตรียมเทปูน ถ้าปรับเสร็จวันนี้คือเทวันนี้เลยนะครับเพราะว่าย่านฝนพี่น้อง เร่งปรับเสร็จเทหญ้าไปหอดปุ่นครับพี่น้องแทงน้ำครับผมนะครับ เอาดินเข้าน่าจะหลายรถครับน่าประมาณสิบกว่ารถครับผมถึงจะพอ ครับเพราะเห็นรถแลนเขาว่าจอดด้านแน่เด็กครับพี่น้อง ครับ เราจะรถวิ่งไปจอดด้านในได้นะครับผมเพราะว่า วันที่หนึ่งเราก็ ไอ้ตาไลรอบที่หกสิบหกเป็นมือ เป็นฤดูกาลพี่น้องนะครับคาดว่าทีมงานนะครับทีมงานแล้วก็หลายๆคนกันสิเดมาครับพี่น้องนะครับ ญาติมีผมจอดรถครับพี่น้องก็เลย เทไปหอดเลยครับผมเทปูนยาวไปเลยครับพี่น้องนะครับเทปูนยาวไปเลยนะครับผม ตอนนี้แดดดีแห้งผมขอให้แดดทั้งสี่ตลอดเด้อครับวันนี้ ขอให้แดดอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ว่าคาดว่าวันนี้ครับพี่น้องถ้าเสร็จคือเทเลยนะครับวันนี้นะครับ กระเดเทสองมือเสร็จว่าน่าน่าจะแล้วครับผมสร้างสองวันนะครับผมนะครับ สองวันน่าจะเสร็จครับ เร่งปรับระดับดินครับพี่น้องให้มันได้ครับผม เพราะว่า สองกล่องเบิงแถวๆกลางๆทางเขาว่ามันต่ำครับผมก็เลยเอาดินเขามาใหม่ครับพี่น้องมันต่ำนะครับเนาะ มันต่ำมันต่ำ ตอนนี้ด้านคาเฟ่เขาก็กำลังเทประตูครับพี่น้องทำประตูลงที่โรงครัวนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พี่เสือคุมงานเองเลยนะครับ ตอนนี้ด้านหน้า ด้านหน้าเขาก็จะได้ใส่โซลาร์เซลล์แล้วพี่น้อง โซลาร์เซลล์สปอตไลท์เลยนะครับผม โอ้สวัสดีครับพี่เสือคุมงานเองเลยพี่น้องโอ้ อย่างดีเลยใช่ไหมนี่ พอตอนนั้นยากพี่น้องวันนี้ ใส่ตลอดเลยไหม
ไม่ก็เดี๋ยวเราก็ย้ายไปเรื่อย
อ๋อ
ดีกว่านั่งขีดอยู่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> สปริงเกอร์พี่น้องสปริงเกอร์ครับผม เพราะว่าคาดว่าวันนี้อาจจะได้เทครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า มันแห้งนะพี่น้องยันฝนตกลงมาอีกครับผมนะครับ ด้านนี้ช่างพรกับลุยงานครับผมช่างพร ใส่โซลาร์เซลล์นะครับผมสวัสดีครับช่างพร ด้านหน้านี่ใส่สี่ตัวพี่น้องใส่สี่ตัวนะครับผมโซลาร์เซลล์แบบ
ทางยางหลังบ้านครับ
คือสีแบบแก้วนะช่างพรเนาะ มันตัดอัตโนมัติบ่เวลาคนยางผ่านลืมแก้ตลอดเลย
น่าจะอัตโนมัติครับ
อ๋อเวลาคือตัดนั่นเหรอ
ตัวนี้น่าจะเป็นเซนเซอร์ น่าจะเป็นรุ่นเซนเซอร์
เวลาเวลายางผ่านมันสิเปิดไฟขึ้นทีบ่
ครับ
อ๋อโอเคเลยพี่น้องมาเลยสามสี่ตัวแล้วครับด้านหน้านะครับผม
ทางเข้า
แก้เป็นแก้เลยพี่น้องมานี่ด้านหน้าครับผม เพราะว่ากล้องก็ติดสามร้อยหกสิบองศานะกล้องนะครับผมทั่วเลยนะครับ นี่ครับ สร้างพรกำลังเร่งติดครับพี่น้องครับนั่นหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่ตัวที่สองครับ ตัวที่สามอยู่ตรงนี้ตัวที่สี่น่าจะอยู่ตรงนู้นตรงต้น
ป้ายทางเขาครับป้ายทางเขา ป้ายป้ายทางเข้า
พุ่น
ข้างป้ายนาริตะทางเข้า
พุ่นอ่ะมองไปแดงผมเหรอ
ครับ ลงป้ายยุดละ
อ๋อ หนึ่งหนึ่งตัวนี้สองสามสี่ครับผม
ว่า คุยกับ หัวหน้าเพื่อว่าให้ติดสี่ตัวทางเขา
แมนที่
อีกสองตัวนี้มันอยู่ไอ้
ด้านด้านหลัง
อ่าแท่งน้ำ
แทงหน้าตัวหนึ่ง
ปลาเฮาล่ะ
แมนแมนแมนแต่ก็ตัวที่สองก็อยู่มองทางนั้นนะเนาะหลังคาแม่นบ่ หลังคาหอพักกันบ่
ยังว่าผมว่ากำลังพิจารณาอยู่
เพราะว่าตัวหนึงอยู่
ว่าว่าได้ดี
ดูหลังคาหอพักพอดีผมมาเนาะแม่นบ่ แล้วก็สาดไปทางด้านนั้นทางนั้นนะทางทางคาเฟ่เนาะจะว่าบ่คิดว่ามันสามารถเนาะ
ครับ
สิพอดีมันเพราะทางนั้นมันต้องสาดเนาะอยู่แล้วเนาะ ให้เขาต้องสาดทางนั้นมัน ครับ เริ่มทยอยเทเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องนะครับเริ่มทยอยเทเรื่อยๆแล้วนะครับผม เพราะว่าต้องส่องกล้องเบิ่งพร้อมพี่น้องส่องกล้องดูแล้วนะครับผม เพราะว่าบางไรมันต่ำกันเดี๋ยวเอาดินใส่เรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ ส่องกล้องสเวทางดูแล้วนะครับผม ด้านคางกำแพงก็จะเฮ็ดเป็นล่างวีล่างวีครับพี่น้องให้น้ำมันไหลลงไปด้านล่างทีเดียวเลยนะครับผมนะครับทำเป็นล่างวีนะครับผม พี่เสือกำลังส่องกล้อง ส่องกล้องปรับระดับนะครับ โอ้น้ำพี่น้องนะน้ำสระสวยมากนะครับผม ฟิลบรรยากาศคือดีมากนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้องนะครับ ส่องกล้องดูแลนะครับผมให้ได้ระดับพี่น้อง นะครับ เตรียมเทเตรียมเท แดดดีแดดดีแดดสิละมากครับมันแดดสิละจังแห่งดีนะครับ สิกับเทไปเลยครับพี่น้องเทไปหอดไปเลยครับ หอนหอนเลย ไข่ดอกดินแน่นอยู่ครับพี่น้องดินแน่นอยู่ไม่ค่อยยุบปานใดครับ กำลังเล็งกล้องอยู่นะครับว่ามองไหนมันต่ำก็จะเอาดินลงหันเลยครับพี่น้องครับ บอสสั่งด่วนนะครับผม ให้เอาดินเข่าแล้วก็เตรียมเทเลยครับพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นปรับดินท่านขึ้นมาวันนี้แต่เทร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะครับเนาะ ถ่ายไม่เสียดูแล้วนะครับ ว่าน่าจะทันนะครับผมนะครับ น่าจะทันนะครับผมแต่ว่าด้านข้างจะเฮ็ดร่างวี่ความนี่พี่น้องทำร่องน้ำรางวีให้ไหลลงไปสายเดียวกันหมดเลยนะครับผมนะครับ ทำรางวีเพราะว่าบอสบอให้น้ำมันไหลขามกำแพงไปครับพี่น้องแต่เห็นน้ำมันไหลลงรางไปเลยเพราะว่าหนึ่งมันจะไม่มันจะเกิดไม่จังมันถึงจะไม่เกิดตะไคร่น้ำนะครับเนาะจังเสร็จสวยงามครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเราหลุนแล้วชมนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวอัปเดตให้เบื้องเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปกลับบ้านพามาเบิ้ง ประตูครับพี่น้องทางประตูทางลงนะครับ ประตูทางลงไปครัว ไปครัวของคาเฟ่นะครับผม อ๋อมาเดตาเราลงงานแต่เช้าเลยครับผม คือข่าวเศร้าแล้วบ่
เอาอหย่างคือจิมัน จ้องใส่
นี่ครับพี่น้องรับปรับ แต่งเพิ่มนะครับผม
มันเปิดตอนเปิดแอร์กันดอก
เอาให้เปิดแอร์อ่ะ พี่เสียปรับแต่งเพิ่มนะครับผม แล้วเราก็จะทำประตูลงตรงนี้นะครับผม
โอ้โหลืมลืมลืม
ไม่เป็นไรนะครับ ประตูลงตรงนี้นะครับผม ทำลงตรงลงครัวนะครับวันนี้น่าจะเสร็จนะครับวันนี้ สั่งกำลังใส่กรใส่บานประตูนะครับผม ใส่บานพับครับพี่น้องนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยสวัสดีครับ